ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา KWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการสุ่มนะครับตู้สุ่ม EVO ใหม่ประจำเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับผมซึ่ง ในส่วน ในการสุ่มในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาสุ่มดูเนาะซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าถ้าผมกดสุ่มดูรอบนี้แล้วนะครับผมกดสุ่มแล้วนะครับผมจะได้รับอะไรนะเรียกว่าได้รับ skin หรือว่าได้พิมพ์เขียวมากหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนนะครับนะครับโอเคครับผมก็ รอบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูภายในกันดีกว่านะครับว่าภายในนะครับเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปดูข้างในนะครับผมขออนุญาตมาอัปโหลด patch แป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับก็มาอัปโหลด patch อยู่นะครับโอเคครับอัปโหลด patch เสร็จแล้วนะครับนี่ครับผมเราจะเข้ามาดูภายในกันนะครับสำหรับภายในนี้นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่าภายในนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ skin แฟชั่นนะครับผมมีอยู่4สีด้วยกันนะครับ4 skin ด้วยกันนะครับนี่ครับ อ้าว <laughs> ขออภัยนะครับผมขออภัยครับพอดี เสียมันพลาดทีหลังมันก็จะมีความผิดพลาดไปบ้างไม่เป็นไรนะครับผมนะครับก็รอบนี้นะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของ4สีนะครับสำหรับสีแรกเลยนะครับผมก็คือสีดำนั่นเองนะครับผมนี่ครับกันเราก็ดาวน์โหลด patch ก่อนนะครับรอสักครู่นะครับผมกำลังดาวน์โหลด patch อยู่ โอเคนะครับ นะครับกำลังดาวน์โหลด patch อยู่นะครับ โอเคครับผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ skin นะครับสีดำนะครับนี่ครับเป็น skin แฟชั่นนะครับผมสีดำนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับเป็น skin แฟชั่นสีดำนะครับผมซึ่งสำหรับ skin สีดำ skin นี้ก็จะใช้พิมพ์เขียว1อันนะครับผมแล้วก็ลูกแก้ว EVO นะครับจำนวน3ลูกในการแลกนั่นเองนะครับผมในส่วนของ skin นี้นะครับ และในส่วนของ skin ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของ skin ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skin นะครับนี่ครับผม skin ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ skin สีฟ้านั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็สำหรับ skin สีฟ้า skin นี้นะครับผมก็จะใช้พิมพ์เขียวนะครับจำนวน2อันนะครับผมแล้วก็ลูกแก้ว EVO จำนวน5ลูกนะครับผมซึ่งจะใช้มากกว่านะครับสีดำอยู่นิดนึงนะครับสีดำใช้พิมพ์เขียวแค่1นะอันนี้จะใช้เป็น2แล้วนะครับส่วนสีดำนะครับผมจะใช้ลูกแก้ว EVO แค่3อันนี้จะใช้แค่5แล้วนะครับผมก็คือจะใช้มากขึ้นนั่นเองนะครับถัดไปนะครับผมก็คือสีม่วงนะผมนี่ครับ สำหรับสีม่วงนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่าสีม่วงนะครับผมจะใช้พิมพ์เขียว2อันนะครับแล้วก็ลูกแก้ว EVO จำนวน5ลูกนะครับผมซึ่งในส่วนของวัตถุดิบนะครับผมก็จะใช้เข้ากันกับสีฟ้านะครับผมคือลูกแก้ว EVO 5นะครับแล้วก็พิมพ์เขียว2นั่นเองนะครับผมนะครับก็จะใช้เข้ากันเลยนะครับแล้วว่าสีฟ้ากับสีม่วงนะครับผมซึ่งสีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับผมก็จะมีความสวยงามที่ต่างกันออกไปนะครับผมใครชอบสีฟ้าก็แลกสีฟ้าได้ครับสำหรับใครที่ชอบสีม่วงก็สามารถแลกสีม่วงได้นะครับผมนะครับก็จะมีอยู่2สีด้วยกันที่จะใช้พิมพ์เขียวเข้ากันเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสีฟ้าแล้วก็นี่คือสีม่วงนะผมความสวยงามก็จะมีความคล้ายกันอยู่นะครับ แค่หมอไปแบบย้อมสีแหละนะครับนะครับขับไปนะครับผมก็คือสีแดงนะครับผมซึ่งเป็นในส่วนของ skin rare ที่สุดแล้วนะครับสำหรับสีแดงหรือว่า skin นี้นะครับผมก็จะใช้วัตถุดิบในการแลกที่มากที่สุดเลยนะครับนี่นะครับคือจะใช้วัตถุดิบพิมพ์เขียว3เลยนะครับผมแล้วก็ลูกแก้ว EVO 7ลูกนะครับผมในการแลกนะครับผมเข้าไปในส่วนของ skin นี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะใช้มากที่สุดเลยนะครับนี่ใช้มากที่สุดเลยนะครับนี่ครับก็ใช้พิมพ์เขียว3ลูกก็ EVO 7นั่นเองนะครับผมนะครับก็คือว่า skin นี้นะครับผมก็มีออร่านะครับเป็นไฟนะครับผมที่จับนะครับสวยมากๆนะครับผมใครที่มีงบประมาณเยอะก็อยากจะสุ่มก็สามารถที่จะเข้ามาทำการสุ่มได้นะครับส่วนอันนี้คือรองลงมานะครับก็คือสีม่วงนะครับงบประมาณรองลงมานิดนึงนะครับสำหรับใครที่ดวงไม่ค่อยดีนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้ไปก่อนเลยนะครับผมในส่วนของ skin แฟชั่นนะครับผมสีส้มนะครับสีส้มสีแดงสีส้มเนาะนะครับถ้าพูดสีผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคครับผมก็ต่อไปนะครับผมก็คือช่วงเวลาที่ หลายๆคนนั้นรอคอยกันแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมนะครับก็จะเข้าไปทำการสุ่มให้ดูกันแล้วนะครับผมไปช่วงเวลาที่หลายๆคนนั้นรอคอยกันแล้วล่ะนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีตั๋ว EVO อยู่ที่7ใบนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการสุ่มก่อนเลยดีกว่านะครับผมสัก5ใบนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะมากดสุ่มก่อนเลยนะครับจำนวน5ใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าได้อะไรบ้างนี้กดสุ่มแล้วนะครับ5ใบครับผม นะครับรอบแรกกดสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้คูปอง Diamond Royale มา2ใบนะครับผมแล้วก็ได้หาคู่หูนะครับไปต่อครับ รอบนี้นะครับผมเรามาสุ่มเพิ่มต่อเลยนะครับผมนี่ครับอีกจำนวนนะครับเท่าไหร่เอ่ย5ใบนะครับผมนะครับนี่หมุนแล้วครับ รอบนี้นะครับผมก็ได้รับมาในส่วนของโอ้โหได้ขั้นมา3ขั้นนะครับผมนะครับโอเคครับผมต่อไปนะครับไหนๆเราก็จะมีกรอบฟรีเนาะ ใช่ไหมครับ เรายังมีกรอบฟรีอยู่นะครับเราก็ใช้กรอบฟรีสุ่มเลยครับอ้าวเฮ้ย พิมพ์เขียวมาเฉยครับโอ้โหดวงดีมากๆเลยนะครับผมดีใจมากครับผมสุ่มรอบนี้นะครับได้พิมพ์เขียวมาแล้วนะครับอ่ะนะครับผมไหนรอบนี้รอบแรกเปิดมาสวยครับสุ่มก่อนแล้วอีกสักใบแล้วกันนะครับผมไหนๆเราก็จะมีคูปองอีโวเหลือกัน1ใบนะครับมาครับรอบนี้ได้อะไรเอ่ย รอบนี้ได้อะไรเอ่ยโอ้รอบนี้นะครับผมได้การและสรรหามานะครับผมนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมสุ่มเพิ่มอีกแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนแล้วล่ะ นะครับเดี๋ยวสุ่มเพิ่มอีก5ครั้งเลยนะครับรอบนี้จัดเต็มเลยนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะลาเพื่อจบคลิปไปนะครับโอ้ได้หาคู่หูมานะครับนะครับได้นาฬิกามานะครับคูปอง Diamond Royale มาครับผมแล้วก็ส่วนลดนะครับไม่ใช่ส่วนลดดิเพิ่มหนึ่งเนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมเราสุ่มรอบสุดท้ายแล้วของจริงแล้วล่ะนะครับโอเคครับผมก็ปิดท้ายนะครับผมไปด้วยดีนะครับเรามาแลกสีดำกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะจบคลิปไปนะครับนี่ผมแลกเรียบร้อยแล้วนะครับผม skin แฟชั่นสีดำเพราะไหนๆผมก็สุ่มมาแล้วได้พิมพ์เขียวมา1อันเนาะผมก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาแลกนะครับโอเคครับผมก็แลกเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมก็เป็นว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยเนาะใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ